สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Thaivoice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่ารัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช 2560 นั้นจะมีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2560 นี้นะครับ ซึ่งหลายคนก็บอกว่านับจากนี้ไปนะฮะรัฐบาลคสช.ก็คงจะเริ่มนับถอยหลังนะครับจนกว่าจะถึงวันที่จะมีการเลือกตั้งนะครับ แต่ประชาชนที่ติดตามการเมืองตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมานั้นก็คงจะทราบนะครับว่าสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับถาวรปีพุทธศักราช 2560 ที่กำลังจะบังคับใช้นั้นก็คงจะไว้ซึ่งอำนาจของกองทัพนะครับและอำนาจของตุลาการจนเกือบจะเรียกได้ว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้เกือบจะทำอะไรไม่ได้มากตามนโยบายของพรรคหรือว่าตามความต้องการที่แท้จริงของประชาชนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับคนไทยจำนวนไม่น้อยเหมือนกันก็กังวลเหมือนกันนะครับว่าแม้ว่ารัฐธรรมนูญจะฉบับถาวรจะมีการประกาศใช้แต่อาจจะมีเหตุผลอื่นใดอีกหรือไม่ที่รัฐบาลคสช.นั้นอาจจะอ้างเพื่อที่จะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีกอันนี้ก็คงต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับและเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับถาวรประกาศใช้แล้วกฎหมายพิเศษทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคำสั่งคสช.หรือมาตรา 44 จะยังคงมีผลบังคับใช้อยู่หรือไม่อย่างไรนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สร้างกระแส ความสั่นสะเทือนให้กับการเมืองไทยได้มากทีเดียว และก็ทุกครั้งที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับมีการพูดถึงเรื่องของการที่ตัวเองนั้นตกเป็นเหยื่อของรัฐบาลคสช.ใส่ร้ายป้ายสีและถูกกระทำอย่างไร้ความเป็นธรรมมาโดยตลอดนะครับ แม้ว่าอดีตนายกทักษิณนั้นจะหยุดเคลื่อนไหวทางการเมืองไปแล้วแต่ว่ารัฐบาลคสช.เองก็ยังคงโยงว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความรุนแรงหรือว่าสิ่งที่นำมาซึ่งความเสียหายแก่บ้านเมืองไทยอยู่เสมอมานะครับอดีตนายกทักษิณเองจึงเสนอให้ตัดตัวเองออกจากสมการ การสร้างความปรองดองของรัฐบาลคสช.นะครับและไม่ต้องการให้ใครเสนอแนวทางเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นได้กลับประเทศไทยนะครับเป็นข้อเสนอหนึ่งนะครับพร้อมทั้งมีการเตือนคสช.ด้วยนะครับว่าอย่าเอาชื่อของตัวเองก็คืออดีตนายกทักษิณนั้นไปอ้างเพื่อที่จะเลี้ยงค่ายความขัดแย้งให้คสช.ได้อยู่ในอำนาจต่อไปนะครับ หลังการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับถาวรปี 2560 นะครับสถานการณ์การเมืองไทยจะมีความหวังมากขึ้นแค่ไหนอย่างไรหรือว่ายังคงสิ้นหวังอยู่เหมือนเดิมนะครับ มาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากอดีตนักการเมืองคนหนึ่งที่ไม่สยบยอมกับอำนาจเผด็จการคสช.นะครับแม้ว่าจะถูกเรียกไปปรับทัศนคติหลายต่อหลายครั้งติดคุกก็ติดมาแล้วนะครับหลังจากออกจากคุกก็ยังคงวิพากษ์วิจารณ์เผด็จการทหารคสช.อย่างเผ็ดร้อนอยู่ตลอดเวลาจนถูกเรียกตัวไปรายงาน ตัวอีกหลายครั้งในเวลาต่อมานะครับ แต่นักการเมืองคนนี้ก็ยังคงทำหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็ต่อต้านเผด็จการทหารอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับ มาฟังการพูดคุยเรื่องนี้นะครับ กับคุณวัฒนา เมืองสุขนะครับ อดีตนัก การเมืองหรือว่าอดีตสสพรรคเพื่อไทย สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบพระคุณนะฮะที่ให้เกียรติพูดคุยในรายการสบายดีอยู่นะครับ
สบายดีครับตามอัตภาพ
ครับ การให้สัมภาษณ์คงจะไม่โดนไปเรียกตัวหรือว่าอาจจะมีทหารมาปรับทัศนคติที่บ้านอีกนะฮะ
คงไม่แล้วครับคือวันนี้เมื่อมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ถูกที่ควรที่รัฐบาลควรทำก็ควรจะสร้างบรรยากาศความเป็นปกติให้กับประเทศชาติได้แล้ว
อืม
นะครับการใช้อำนาจพิเศษเช่นกรณีของอำนาจมาตรา 14 อะไรเนี่ยมันควรจะลดเพราะว่า
อืม
ต้องคำนึงว่ารัฐบาลปกติที่จะเข้าสู่อำนาจต่อไปเนี่ยเขาไม่มีอำนาจแบบนี้
อืม
นะฮะคุณยอมลองนึกภาพของคนเจ็บป่วยเนี่ย เจ็บหน่อยก็ให้มอร์ฟีนแล้วถึงเวลาไปหาหมอปกติเขาจะเอาอะไรรักษามันไม่มีอะไรจะรักษาอีกแล้ว
ครับ อืม ครับ ครับ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าหลังจากวันที่ 6 เมษายนเป็นต้นไปเนี่ย มาตรา 44 กฎอัยการศึกก็จะหมดไปไหมฮะ
ไม่หมดครับ
อ๋อยังอยู่เหรอฮะ
คือตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ มาตรา 265 นะฮะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับเขาจะเขียนไว้ว่า
อืม
หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ยยังมีอำนาจที่จะใช้อำนาจของตัวเองตามมาตราตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวนั่นคืออำนาจตามมาตรา 44 นั่นแหละ
อ๋อ ครับ
ได้จนกว่าจะมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับหมายความว่า มันจะต้องมีการเลือกตั้งแล้วก็
อือฮึ
สามารถจะฟอร์มรัฐบาลได้ถ้ามีการเลือกตั้งแล้วยังฟอร์มรัฐบาลไม่ได้ก็ยังใช้มาตรา
อืม
44 ไปได้เรื่อย
อืม ครับ
ๆนะครับนี่เงื่อนไขเป็นแบบนั้น
อ๋อครับ
มันก็ตลกดีก็กับเรามีรัฐธรรมนูญซ้อนรัฐธรรมนูญ2ฉบับนะครับ
อืม
เท่ากับเรามีรัฐธรรมนูญถาวรที่ประกาศใช้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีรัฐธรรมนูญชั่วคราวที่ยังมีผลบังคับอยู่โดย
อืม
อำนาจในนั้นเนี่ยก็ยังถูกใช้ได้ตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวแล้วมีผลทุกประการขณะเดียวกันเนี่ย ก็ไม่ต้องรับผิดชอบเพราะว่ามันมีมาตรา 279 ของรัฐธรรมนูญถาวรเนี่ยนะครับ
อืม
นิรโทษกรรมไว้ให้
อืม ครับ
การกระทำทุกอย่างของคสช.นะครับก็คือชอบด้วยรัฐธรรมนูญชอบด้วยกฎหมายแล้วก็เป็นที่สุด
อืม ครับ เพราะงั้นถึงแม้ว่าจะมีการเลือกตั้งแล้ว มาตรา 44 หรือว่าอะไรต่างๆที่อยู่ในร่างอยู่ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวก็อาจจะถูกใช้อีกใช่ไหมฮะ จนกว่ามีรัฐบาลจากการเลือกตั้ง
จนกว่า ใช่ครับจนกว่าจะมีรัฐบาลจากการเลือกตั้งไหมครับรัฐบาลจากการเลือกตั้งได้เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณวันนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีผลให้มาตรา 265 คือรัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ยจะสิ้นผล
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดกรณีที่ เราไม่คาดหมายนะครับหมายความว่าอยู่ในระหว่างการเลือกตั้งเนี่ยหัวหน้าคสช.ก็อาจจะใช้มาตรา 44 เรียกผมไปพบ
อืม อืม
คุณหาเสียงดูเดือดเกินไปหรืออะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ทำได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ อ๋อ
อำนาจเพราะมัน อำนาจตามมาตรา 44 มันเป็นอำนาจเผด็จการที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ
อืม
เป็นอำนาจที่สามารถจะเข้าไปแทรกแซงได้ทั้งอำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ
อืม
นั่นคือหมายความว่ามันเป็นอำนาจเหมือนกับ ในสมัยโบราณนะครับที่เป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั่นแหละอำนาจที่ไม่มีใครตรวจสอบได้ด้วย
ครับ อืม ถึงวันที่ให้มีการเลือกตั้งหรือกำหนดการเลือกตั้งเนี่ยบรรยากาศการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรตามรัฐธรรมนูญนี้ขณะที่คสชหรือว่าทหารเองกองทัพเองก็ยังคงมีอำนาจเหมือนกับ
ฮะ คาดเดาไม่ได้นะครับคือถ้าเป็นคุณจอมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมคงคาดเดาได้เพราะผมเชื่อว่าคุณจอม
อืม ครับ
มีสามัญสำนึกนะครับแล้วก็มีความรู้ควรนะฮะ
ครับ
แต่พอผมไม่สามารถจะไปคาดเดากับท่านนายกท่านนี้ได้ ไม่สามารถนะครับถ้าโดยความควรความเหมาะความควรเนี่ยนะครับถามว่าจากนี้ไปควรจะทำยังไง
อืม อืม อืม
คุณจอมก็ถ้าคุณจอมเป็นนายกเนี่ยคุณจอมก็ต้องเตรียมบรรยากาศของประเทศเนี่ยนะครับเข้าสู่ภาวะปกติ
ใช่ครับ อือฮึ
ถูกไหมฮะ
อืม
วันนี้ประเทศอยู่ในภาวะไม่ปกติแล้วตอนนี้กระบวนการเปลี่ยนผ่านเนี่ยไม่ใช่ว่ามาเปลี่ยนแบบ วันนี้พรุ่งนี้นี่เปลี่ยนทันทีมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกมันต้องค่อยๆนำประเทศเข้าสู่กระบวนการที่มันเป็นปกติอะไรบ้าง
อือฮึ อืม
เราต้องคำนึงว่ารัฐบาลทั่วไปที่เป็นปกติเนี่ยเขามีอำนาจแค่ไหน
ครับ อือฮึ
นะครับกระบวนการใช้อำนาจของคสช.ก็ต้องลดอำนาจลงเรื่อยๆนะฮะเพื่อไปถึงวันที่เขามีรัฐบาลปกติแล้วเนี่ยอำนาจมันสแควร์กันพอดี
อืม ครับอืม
โดยปกติมันควรจะเป็นอย่างนั้นเพื่อเตรียมรองรับ
ครับ อืมเชิญครับ
ถ้าเป็นรัฐบาลที่รู้เหมาะรู้ควรเขาก็ทำแบบนั้น
อือฮึ
แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ารัฐบาลนี้เนี่ยท่านจะรู้เหมาะรู้ควรหรือเปล่าอย่าง
อืม
ที่เห็นข่าววันนี้เนี่ยนะครับก็คือ รัฐบาลเตรียมเร่งจะซื้อรถถังอีก
อืม
นี่เรากำลังจะนำประเทศไปสู่ประชาธิปไตยแล้วเนี่ยก็ยังจะไปคิดซื้อรถถังซื้ออะไรมัน ตอบคำถามสังคมไม่ได้เลยในภาวะที่ประเทศชาติอยู่ใน
อืม
สภาวะที่เราประสบปัญหาเศรษฐกิจ
อือฮึ
นะครับ
อืม
คุณจะซื้อเรือดำน้ำซื้อรถถังไปรบกับใคร
อืม
และในวันนี้เนี่ยสงครามมันเปลี่ยนรูปแบบแล้ว
อือฮึ
มันเปลี่ยนถ้าอยากจะยึดประเทศไทยไม่ต้องเอารถถังไม่ต้องยกกำลังมาตีให้มันแตกไม่รู้จะตีไปทำไม
อืม ครับ
นะครับยึดทางเศรษฐกิจมันก็ยึดได้แล้ว
อือฮึอืม
ถูกไหมครับ
ครับครับ
โลกมันเปลี่ยนวันนี้ถ้าเกิดคุณจอมอยากจะ กุมอำนาจทางเศรษฐกิจเนี่ยมันทำได้โดยการที่เข้าไปเทคโอเวอร์ก็ดีหรือกระบวนการทางเศรษฐกิจมันมี
ใช่ครับครับ
ไม่มีใครที่ไหนเขาจะยกกำลังมาแล้วก็กวาดต้อนเชลยกลับไปมันไม่มีแล้วครับทหารไทยยังโบราณอยู่
อืม ครับ ครับครับทีนี้เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับถาวรประกาศใช้เชื่อว่าการเลือกตั้งจะเป็นไปตาม
นะครับ
Road Map ไหมครับ
คืออย่างนี้ครับ ตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูญเอางี้นะครับที่ผมพูดเนี่ย
อือฮึ
ถือเสมือนผมให้เกียรติว่านายกรัฐมนตรีและคสช.เนี่ยท่านเป็นบุคคลที่ปกติรู้เหมาะรู้ควรอย่างนี้นะฮะ
โอเคครับ
ตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูญมันเขียนไว้ว่าเมื่อรัฐธรรมนูญประกาศใช้แล้วเนี่ยต้องทำกฎหมายลูก10ฉบับคือ
ครับ
ตัว organic laws เนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ให้เสร็จภายใน240วัน
อืม
แต่เขาบังคับว่ากฎหมายลูกฉบับที่1ถึง4คือพรบเลือกตั้งพรบพรรคการเมืองพรบอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งเนี่ย ถ้าเสร็จ4ฉบับเนี่ยก็ประกาศเลือกตั้งได้
ครับ
หมายความว่า ถ้าเราดูตามระยะเวลาของรัฐธรรมนูญเนี่ยคือ240วันคุณต้องทำกฎหมายลูกให้เสร็จ
อืม
เสร็จแล้วส่งเข้าสนช.เพื่อพิจารณาให้เสร็จภายใน60วันก็คือ 300วันนะครับจากนั้นต้องจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปภายใน150วันก็คือ
อืม
หมายความว่าถ้าใช้กันเต็มแม็กเลยเนี่ยนะครับ
อืม
จะต้องมีการเลือกตั้งจากนี้ไปเนี่ยภายใน15เดือนคือ450วัน
อืม
เพราะนั้นถ้า450วันก็บวกตอนนี้เราเมษาใช่ไหมครับ
ครับ
450วันก็คือ15เดือนก็คือบวกเข้าไปอีก5เดือนจากเมษาก็พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาคือกันยายน
อืม
2561เนี่ยจะต้องมีการเลือกตั้งถ้ารัฐบาลรู้เหมาะรู้ควร
อือฮึ อืม
นะฮะแต่กฎหมายเลือกตั้งคือพระราชบัญญัติว่าด้วยการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
มันก็อยู่ต่ำกว่ามาตรา44ที่เขาให้อำนาจไว้เพราะว่าหัวหน้าคสช.อาจจะมีอำนาจเนี่ยที่จะ ออกคำสั่งของตัวเองที่ให้มีผลในทางนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ ก็อาจจะโพรองการเลือกตั้งออกไปอีกก็ทำได้
อืม ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าทำไม่ได้
ครับ
นะอาจจะประกาศสมมติว่าประกาศเลือกตั้งภายจะมีวันนี้หัวหน้าคสช.อาจจะบอกว่า เนื่องจากสถานการณ์ในประเทศมันยังไม่สงบข้าพเจ้าเห็นว่ามันยังไม่เหมาะให้การเลือกตั้งนะฮะ
อือฮึ
เพื่อให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยกับชาติราชบัลลังก์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเงื่อนไขข้าพเจ้าก็จะเลือกการเลือกตั้งออกไปก็ทำได้อีกอ่ะ
ครับ อืม
ซึ่ง
แต่
ก็ผมไม่คาดว่าจะมีนะเพราะว่าถ้าจะมีก็คงไม่ไปเขียนในตรงนี้ไว้
ครับ อาทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีการเลือกตั้งตาม Road Map ก็คือกันยา61เนี่ย
ครับครับครับ
มันจะเอาเหตุผลอะไรมาอ้างเหตุผลหรือเหตุการณ์อะไรมาอ้างอะไรมันจะมีอีกเหรอครับที่จะต้องมาใช้อ้างเลื่อนเลือกตั้งเนี่ย
ก็ทำแบบที่จะยึดอำนาจนะครับก็ร่วมหัวกัน ที่ฝรั่งเขาเรียก conspiracy อะครับ
อ๋อ
ก็คือสมคบคิดกันแบ่งงานกันทำให้พวกนี้มาป่วน
ฮะ
สร้างความไม่สงบเกิดขึ้นนะครับเหมือนที่เคยทำระเบิดเกิดขึ้นที่ใต้
อ๋อ
7-8 จังหวัดก็โยนให้นายกทักษิณตอนนี้ก็เกิดกระบวนการตรงนี้แล้วไงครับ คือกระบวนการปลุกผีทักษิณมาหากิน
อืม อืมอืม
ตอนนี้กำลังเกิดอยู่นะฮะ
ใช่ครับอือฮึว่าประชาชนเองจะทนได้เหรอครับกับรัฐบาลเผด็จการอยู่นานๆเศรษฐกิจก็พัง
ปัญหาของประเทศเนี่ย ทางเผด็จการเนี่ยเขาเรียนรู้วิธีการที่จะ
อืม
control จะอยู่บนอำนาจเลยฮะวิธีที่เขาจะแสวงประโยชน์จาก อำนาจเนี่ยจะทำยังไง
อืม
คือเขาสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้น
อือฮึ
นะฮะและเผด็จการก็เขาเรียกว่าแสวงประโยชน์ฉกฉวยประโยชน์ที่เขาเรียกว่า exploit
อือฮึ
จากความขัดแย้งนี้ ในอดีตเนี่ยมันสอนเผด็จการว่าถ้าประชาชนรวมกันได้เมื่อไหร่เขาก็อยู่ไม่ได้เหตุการณ์วันที่6 ตุลาคม 16เนี่ยเป็นตัวอย่างแรก เมื่อประชาชนรวมใจกันเนี่ยนะครับเผด็จการก็อยู่ไม่ได้เผด็จการในวันนั้นใหญ่กว่าวันนี้นะครับจอมพลถนอมจอมพลประภาสเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าวันนี้เยอะแยะ
อือฮึ ครับ อืม
ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้านเผด็จจะต้านประชาชนไม่ได้เพราะประชาชนมันไม่เกิดการแตกแยก
อือฮึ
เหตุการณ์ปีพฤษภาปี 35พลเอกสุจินดากับพลเอกอิสรพงษ์เนี่ยใหญ่กว่าเผด็จการชุดนี้นะครับ
ครับ
มีความเป็นญาติมีความเป็นพี่น้องกันขณะที่เผด็จการชุดนี้เนี่ย ไม่ได้มีความผูกพันกันในทางครอบครัวนะฮะ
อือฮึ
แต่ปี 35 เมื่อประชาชนรวมใจกันครับก็คือไม่มีความแตกแยกเผด็จการก็อยู่ไม่ได้
ครับ
ดังนั้นเผด็จการชุดนี้เขาจึงเรียนรู้วิธีการที่จะใช้อำนาจของเขาว่าอยู่ได้บนความแตกแยกของประชาชนและประเทศชาติเขาจึงสร้างความแตกแยกในทุกทาง
อือฮึ
นะครับวิธีการสร้างความแตกแยกอย่างแรกคือการเลือกปฏิบัติ นะ คดีของอีกฝั่งหนึ่งไม่มีความคืบหน้าคดีของอีกฝั่งหนึ่งติดคุกแล้วติดคุกอีกอย่างนี้คุณจอมว่าคนไทยเนี่ยจะรู้สึกยังไงไอ้ฝั่งที่ถูกกระทำก็มีความรู้สึกว่ารับไม่ได้
ครับ อืม
นะครับทำไมไอ้ฝั่งหนึ่งไม่โดนเลยไอ้ฝั่งนั้นน่ะมันเชียร์ทหารอยู่มันไม่โดนเลย
ครับ
หรือพอศาลพิพากษามาก็รอดคดีแบบปาฏิหาริย์มานะฮะมีทั้งอภินิหารเอาผิดใส่หัวคนอื่นกับอภินิหารเอาตัวเองรอดมันก็รอดมาได้แบบแปลกๆนะฮะ
อืมครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือของเผด็จการนะคุณจอมจะเห็นว่า
อืม
คดีหลายๆคดีที่ต่างประเทศ เขาพิพากษาลงโทษไปหมดแล้วเช่นคดีซื้อไอ้เครื่องตรวจจับวัตถุระเบิด ซึ่งมันลวงโลกอ่ะได้ข่าวใช่ไหมครับศาลที่อังกฤษพิพากษาลงโทษจำคุก
ครับ
ไอ้คนผลิตแล้วว่าหลอกลวงโลก
อืม
แต่ประเทศไทยปปช.กลับบอกว่าคดีมันมีความลึกลับซับซ้อน
อืม
ไม่มีความคืบหน้านะครับเรื่องนี้เนี่ยมันหลายปีเต็มทีแล้วก็ดองกันไว้
ครับ อืม อืม
แต่ขณะที่คดีที่มันมีความลึกลับซับซ้อนสลับซับซ้อนยิ่งกว่านั้นอีกเช่นคดีรับจำนำข้าวของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย มันวิ่งแซงทุกคดี
อืม
วิ่งแซงคดีคุณอภิสิทธิ์ซึ่งถูกร้องเรียนก่อนด้วย
ครับ
นะครับก็นี่คืออภินิหารทางกฎหมายที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทย
อืม
หรืออย่างคดีของที่มันเกิดขึ้นกับ
ครับ
เหตุการณ์ที่พัทยา นะครับที่ศาลพิพากษาลงโทษจำคุกอันนี้ไม่ได้ว่าศาลผิดนะครับ
อืม
แต่กระบวนการที่ มีการเสนอกันในขั้นตอนหนึ่งของการปลองดองเนี่ยเขาพูดกันในเรื่องของ เจตนามูลเหตุจูงใจเขาใช้คำว่ามูลเหตุจูงใจคือโมทีฟในการกระทำความผิด
อืม
ถ้าคดีที่มีมูลเหตุมาจากการเมืองเนี่ยสปช.หรือสนจ.ผมไม่แน่ใจเนี่ยเสนอให้มีการ เลื่อนคดีนะครับโพรองให้มันยาวไปหรือจำหน่ายคดีซึ่งจะใช้กับคดีปิดสนามบินจะใช้กับคดี
ครับ
ปิดสถานที่ราชการหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงเนี้ย โอเคใช่
อืม
กระบวนการพวกนี้มันมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองแน่นอนถ้ามันไม่มีมูลเหตุจูงใจไม่มีใครปิดสนามบินหรอกแต่เรื่องของการปิดสถานที่ประชุมที่พัทยานะคุณจอมว่าใช่มูลเหตุจูงใจทางการเมืองไหมล่ะ
อืม ครับใช่ครับอือฮึ
ใช่ไหม ใช่แน่นอนแล้วทำไมไม่เอาไป
อืม
apply กับคดีนี้ล่ะ
อืมครับ
จำเลยคดีที่ไปล้มการประชุมที่พัทยาติดคุกไปเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
แต่ขณะที่คดีจำเลยคดีที่ปิดสนามบินก็ดีเรื่องพันธมิตรเรื่องอะไรเนี่ยนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นผมว่ามันเกิดขึ้นใกล้ๆกันน่ะ
ครับ
มันยังไม่มีความคืบหน้ายังไม่ไปไหนเลย
อืมครับทีนี้
นะฮะ
คุณวัฒนาคิดว่าโอกาสที่จะมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปไม่ใช่ปี61ไม่ใช่กันยา61เนี่ยมีสูงแค่ไหนในสิ่งที่วิเคราะห์นะครับ
ถ้าถามผมนะครับ
อือฮึ
ผมตอบคุณจอไม่ได้เพราะว่าผมตอบได้ กับ ถ้าผมวิเคราะห์ได้เนี่ยผมวิเคราะห์ได้กับคนที่มีความรู้สึกเป็นวิญญูชน
อือฮึ
เป็นคนปกติเป็นคนที่รู้ผิดรู้ชอบรู้ชั่วรู้ดีเป็นคนที่มี
อืม อือฮึ
ศีลธรรมอะไรเงี้ยผมพอวิเคราะห์ได้
อืม
แต่คนที่ขนาดอำนาจก็ยึดได้แล้วก็ลอยหน้าลอยตาทวงบุญคุณประชาชนเนี่ย
อือฮึ
ผมวิเคราะห์ยาก
อืม
ผมไม่มีความมั่นใจเรื่องนี้นะครับ
ครับ อืมอืมครับ
แต่ว่าถ้าพูดตามรัฐธรรมนูญตามโรดแมปมันต้องเป็นแบบนั้น
อืม
นะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องช่วยกัน
ครับ อือฮึ
นะครับ
อืม
นำพาประเทศเนี่ยไปสู่การเลือกตั้งให้ได้
อือฮึ
เพราะมันนั่นคือหมายความว่าอำนาจของประชาชนเนี่ย นะครับจะถูกปกป้อง
อือฮึ
นะครับเราจะได้รัฐบาลพยายามจะให้รัฐบาลนะสิ่งที่ประชาชนต้องทำอย่างแรกนะครับ คือ นำพาประเทศไปสู่การเลือกตั้งให้ได้ช่วยกันรักษาความสงบอย่าให้มีข้ออ้างนะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ
ข้ออ้างอย่างแรกที่เขาเอามาใช้คือผีทักษิณที่ผมเรียนเนี่ย
อือฮึ อืม
ผมเรียนคุณจอมเรียนพี่น้องประชาชนว่านายกทักษิณก็ดีพวกผมก็ดีเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลย
อือฮึ
เพราะว่าอย่างแรกพวกเราเข้าสู่อำนาจมาจากการเลือกตั้ง
อืม
นะฮะผมไม่ได้ไปปล้นอำนาจประชาชนผมไม่ได้ไปบีบคอประชาชนให้เลือกผม
ครับ
มันไม่ได้เป็นอุปสรรคประการที่สองในระหว่างอยู่ในอำนาจเนี่ย
อือฮึ
พวกผมถูกตรวจสอบได้ ไม่ว่าจากองค์กรอิสระจากสื่อมวลชนหรือจากฝ่ายค้าน ขณะที่ รัฐบาลเผด็จการตรวจสอบอะไรไม่ได้เลย
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
คุณจะไปตรวจสอบเขาก็จับคุณไปขัง
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ โครงการอุทยานราชภัฏเป็นตัวอย่างนะฮะนั่งรถไฟจะไปตรวจสอบมันก็ตัดขบวนรถไฟดื้อๆแล้วก็เอาไปตั้งข้อหาว่าชุมนุมเกิน5คน
อืม
เรียกว่าตรวจสอบไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ขณะที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเห็นไหมครับไม่ว่าคุณจะเป็นคุณยิ่งลักษณ์คือใครโดนกันทั่วหน้าโดนปปช.ตรวจสอบกันพวกผมเนี่ยโดนกันทุกคน
อืม
สุดท้ายพวกผมไม่มีอภิสิทธิ์ในศาล
ครับ
ผมไม่มีมาตรา 44 จะนิรโทษกรรมตัวเองเหมือนพวกคสช.และสมัครพรรคพวก
อือฮึ
ขึ้นศาลกันทุกคนนายกทักษิณก็ขึ้นศาลนายกยิ่งลักษณ์ก็ขึ้นศาลผมเนี่ยก็ขึ้นศาล
อือฮึ
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นพวกเราไม่เป็นอุปสรรคต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลยถูกป่ะ
ครับ
สิ่งที่ประชาชนต้องกลัวคือเผด็จการและพรรคพวกเขา
อือฮึ
ตรงนี้คือมหันตภัยของระบอบประชาธิปไตยเพราะ เข้าสู่อำนาจก็ปล้นอำนาจประชาชนถูกไหมครับ
อือฮึครับ
สอง ระหว่างอยู่ในอำนาจทวงบุญคุณประชาชนรายวันทำอะไรก็ตรวจสอบไม่ได้นะฮะ
อือฮึ
มีมาตรา 44 ปกป้องตัวเองคุณจะไปตรวจสอบเขาจับคุณอีก นะครับ 3ใช้อำนาจตามอำเภอใจคุณเห็นไหม
อืม อือฮึ
ในภาวะที่ประเทศชาติเป็นแบบนี้คิดได้ไงไปซื้อเรือดำน้ำซื้อรถถังถามจริงคุณจอมคิดได้ยังไง
ครับ
ประชาชนจะไม่มีกินเนี่ยถ้าคนที่มีสำนึกเขาก็ต้องเอางบประมาณส่วนนี้เนี่ยนะครับ ไปใช้เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับประชาชน
อือฮึ
เงินงบประมาณมันมีอยู่ก้อนเดียวถ้าท่านใช้งบประมาณนี้เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับกองทัพให้กับรัฐบาล
อืม
ประชาชนก็อดอยาก
อืม
แต่ถ้าใช้เงินตรงนี้ไปสร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชน นะครับประชาชนมั่งมีสีสุข รัฐบาลก็มั่นคงตามไปด้วยนะฮะแต่เผด็จการเขาไม่กล้าทำตรงนั้นเพราะว่า
ครับ
เขาไม่มีปัญญาที่จะบริหารประเทศชาติให้ประชาชนมันมั่งมีสีสุขทำให้เศรษฐกิจมันดี
อืม
จึงต้องซื้ออาวุธซื้อเรือดำน้ำซื้อทุกอย่างมาปกป้องตัวเองเพื่อรักษาอำนาจตัวเองไง มันก็มีแค่นั้นเองคิดแบบเผด็จการ
ครับ อืม ครับ
นะฮะ
ครับ
สุดท้ายก็คือในเรื่องของการตรวจสอบ
อือฮึ
การฟ้องคดีคุณฟ้องเผด็จการได้สักคดีไหมล่ะ เขามีมาตรา
อืม
44 ปกป้องตัวเองเพราะฉะนั้นเผด็จการต่างหาก ที่คุณไม่ควรที่จะไปสนับสนุนหรือส่งเสริมเพราะคุณตรวจสอบไม่ได้เลย
อืม
คุณจะว่าพวกเราบริหารแย่บริหารเลวบริหารโกงอ่ะคุณตรวจสอบพวกเราได้ตลอดนี่
อืม
แล้ววันนี้เผด็จการโกงคุณทำอะไรได้มั่งอ่ะอุทยานราชภัฏก็ดีอ่ะเรื่องของพี่น้องเรื่องของญาติพี่เรื่องอะไรทุกอย่างเนี่ย
อืม
นะประชุมกัน 400 ชั่วโมง400
อืม
ครั้งลงชื่อแค่3 ครั้งแต่รับเงินเต็ม400ทุกอย่างเนี่ยมันตรวจสอบได้ไหม
อืม
มันทำไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอ
ครับครับ
และยังไปเห็นดีเห็นงามยังไงแล้วก็เพราะฉะนั้นวันนี้ถามว่าทำไมเขาถึงปลุกผีนายกทักษิณขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม อือฮึ
ก็เอามาเพื่อที่จะเป็นข้ออ้างในการที่ข้าพเจ้าจะอยู่ในอำนาจต่อไปอ้างว่าบ้านเมืองไม่สงบเพราะฉะนั้นที่ท่านนายกทักษิณท่านทำหนังสือมาท่านโพสต์มาว่าท่านหยุดไปแล้ว
อืม อืม
ถ้าเราจำได้โพสต์สุดท้ายของท่านเนี่ยเมื่อ จำได้ว่า22 เมษายนปี59นะครับ
ครับ
ที่ท่านถูก ใส่ร้ายป้ายสีว่าไปทำประเทศชาติเสียหายไปโจมตีชาติบ้านเมือง ที่ท่านออกมาสอนมวยทีหนึ่งว่าคนท่านไม่สามารถจะไปทำลายประเทศชาติได้หรอก
อืม
คนที่กำลังทำลายก็คือตัวคุณเองนั่นแหละใครจะไปสร้างความเสียหายให้ ได้เท่ากับคุณสร้างการที่คุณไม่รักษาคำพูดการที่คุณใช้อำนาจตามอำเภอใจทุกอย่างมันประจานไปทั่วโลกนะครับนั่นโพสต์สุดท้ายของท่าน
ครับ อืม ครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ถูกใส่ร้ายป้ายสีอีกนะครับวงจรอุบาท
อือฮึ
เรื่องเดิมๆก็กลับมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพยายามจะลากโยงท่านว่าท่านไปอยู่เบื้องหลังขบวนการล้มเจ้า
อืม
นะครับ มีการจับอาวุธ ซึ่งทุกคนก็มองว่าเป็นการจัดฉากผมก็เพิ่งโพสต์
อืม
เรื่องนี้ไปเมื่อ
ครับ
2-3 วันที่ผ่านมา
อือฮึ
ว่ามันเป็นการจัดฉากอะไรบ้างที่คิดว่าเป็นการจัดฉาก
อืม อืม
อย่างแรกผ้าที่เอามาประกาศผ้าที่เอามาโชว์ว่าเป็นผ้าสีแดงเนี่ยนะครับ
ครับ
ผู้ต้องหาหลบหนีไปจากประเทศไทย3 ปีแล้วผ้าในพับไว้คุณจอม
อือฮึ
มันจะต้องมีรอยเก่ารอยแดดรอยอะไรมันใหม่เอี่ยมเลยผ้าเนี่ยนะครับ
อือฮึ
อย่างที่สองเนี่ยระบุชื่อสถานีวิทยุเขาผิดอีก นะถ้าเป็นของเขาเองเนี่ยเขาคง
อืม
เขาจะเขียนสถานีชื่อเขาผิดเป็นไปได้ไหมล่ะ
ครับ
นะครับอย่างที่สามคือตัวกระสุนที่ยึดมาเนี่ย มันเป็นกระสุนที่ใช้กับปืนเขาเรียกปลยบ88คือมันย่อมาจากปืนเล็กยาวบรรจุเองแบบ 88คือเข้าประจำการกองทัพตั้งแต่ปี 2488นะฮะแล้วก็ปืนอันเนี้ยทั้งโลกเนี่ยเขาเลิกใช้เมื่อ1957คือ 2500ไอ้กระสุนถ้าจะเอากระสุนนี้ไปลอบสังหารหรือไปก่อการร้ายเนี่ยนะครับมันหาปืนไม่ได้มันต้องเอาหนังกระติกไปยิงกระสุนน่ะคุณจอมมันเป็นไปได้เหรอ
อืม ครับ อืม อืม
มัน
ครับ
มีผู้ก่อการร้ายไหนมันปัญญาอ่อนมันไปเอาไอ้อาวุธแบบนี้มาก่อการร้ายบ้าง
อือฮึ
นะครับคนเขาก็คิดว่ามันเป็นการจัดฉากแล้ว
ครับ อือฮึ
ไปโยงว่าผู้ก่อการร้ายคนนี้นะครับมันมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนประเทศไปสู่สหพันธรัฐ คือล้มเจ้านั่นแหละ
อืม
ถ้าไปดู background ของผู้ต้องหาคนนี้ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ประเทศลาวชีวิตมันจะเอาตัวไม่รอดเลย
ครับ
ไปให้ราคาไปให้ความสำคัญว่าจะมาลอบสังหารผู้นำอย่างนู้นอย่างนี้เพื่อจะโยงท่านเนี่ยเข้ามาอยู่เบื้องหลังขบวนการล้มเจ้า
อืม
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือประชาชนต้องรู้เท่าทัน
ครับ
นะครับ
อืม
หรือแม้แต่เรื่องของท่านที่โดนลากโยงเข้ามาเนี่ยเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าท่านเฉยมาเป็นปีการที่ท่านเฉยเนี่ยเผด็จการมันไม่มีข้ออ้างปลุกไม่ขึ้นถ้าท่านยิ่งเฉยเนี่ย ประชาชนก็ยิ่งจับตาดูว่าฝีมือของคุณในการบริหารบ้านเมืองเป็นยังไงมันก็จะเห็นถึงความเดือดร้อนความยากลำบากที่เกิดขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะการบริหารเศรษฐกิจที่ล้มเหลวนะครับ
อืม
ประเทศชาติเนี่ยประสบปัญหาประสบความยากลำบากทั่วหน้าแต่ขณะเดียวกัน คุณทำอะไรเห็นแต่กับประโยชน์กับพวกพ้อง
อืม
อย่างแรกเลยนะครับเมื่อคุณปฏิวัติเสร็จสิ่งแรกที่คุณทำคือคุณอนุมัติวันเวลาทวีคูณ
อืม
ให้กับทหารตำรวจทั่วประเทศ คุณรู้ไหมใช้เงินไปครั้งนี้เนี่ยนะครับรวมทั้งให้สองขั้นกับพวกพ้องเนี่ย ใช้เงินไปเกือบแสนล้านนะฮะ
ครับ
ทหารทั่วประเทศมีเกือบ 400,000 คนตำรวจทั่วประเทศอีก 200,000 กว่าคน ให้กันทั่วประเทศ อย่างนี้ไม่เรียกว่าให้พวกพ้องให้ใคร
อืม
นะครับแล้วก็ให้สองขั้นกับพวกที่มาช่วยคสช.ทำงานมาปฏิวัติเนี่ย อันนี้คุณให้พวกพ้องคุณก่อนประชาชนจะอดอยากจะมีกินไม่มีกินคุณไม่รู้นะครับ
อืม
คุณดูการใช้เงินงบประมาณในยามที่ประเทศชาติมันเดือดร้อนแสนสาหัสคุณเอาเงินไปใช้อะไรบ้างคุณไปซื้อเรือดำน้ำคุณไปซื้อรถถัง
อืม
มันควรใช้เหรอครับในภาวะที่ประเทศชาติเป็นแบบนี้แล้วไม่เรียกว่าบริหารเพื่อประโยชน์พวกพ้องคุณแล้วเรียกว่าอะไร
อืม ครับ
ขณะที่งบประมาณของประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนก็ดีเรื่องการสาธารณสุขคุณพยายามจะตัด มีข่าวทุกวันนะงบ30 บาทไม่พอโรงพยาบาลขาดทุน ก็แทนที่จะเอาตรงนี้มาช่วยประชาชนมาโปะประชาชนไม่ไปซื้อรถถังไม่ไปซื้อเรือดำน้ำอ่ะ ประชาชนมันก็ไม่เดือดร้อน
อืม
นี่คือเผด็จการ
ครับ อืม